นะครับขณะนี้ใกล้เวลาแล้วอย่างที่ท่านนาวาเอกคามินมาแก้วนะครับประชาสัมพันธ์อยู่ทางด้านล่างนะครับได้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้รับทราบขณะนี้เวลา 9:31 นาทีโดยประมาณนะครับเหลือประมาณสัก20 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งขบวนแห่กฐินนะครับเพราะฉะนั้นใครมีผ้ากฐินอยู่ในมือถือไปด้วยนะครับเรียงลำดับดังนี้นะครับเรามีช้างพายโภคทรัพย์นะครับเป็นช้างพายมงคลตัวใหญ่ประจำสำนักปฏิบัติธรรมกม.8นะครับอยู่หน้าเลยนะหลังจากนั้นตามด้วยนางลำนางลำเสร็จก็คณะกองยาวกองยาวเสร็จก็คณะของเจ้าภาพนะครับวันนี้มากันหลายท่านเลยคณะของเจ้าภาพเสร็จนะครับเราก็จะมีผู้ร่วมบุญของเรานะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับร่วมขบวนแห่ในการแห่3รอบรอบพระวิหารนั้นจะใช้เวลาประมาณ3รอบนั้นน่าจะประมาณสัก20
สวัสดีครับสวัสดีครับปตมบุญส่งสวัสดีครับ
นาทีนะครับอยู่ที่ว่าจะเดินเร็วเดินช้าเนาะนะครับแต่ตีประมาณสัก20 นาทีนะครับหลังจากแห่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะให้เข้าใจตรงกันนำทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้บนนี้เหมือนเดิมผ้าไตรถือไว้ในมือผ้าไตรถือไว้ในมือนะครับหลังจากกล่าวคำถวายเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะร่วมถวายพระคุณเจ้าสามเณรตามลำดับไม่เจาะจงว่าเป็นสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดเพราะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลเขาบอกว่า วันไหนๆก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้เพราะวันนี้สำคัญกว่าวันไหนๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร
โอ้โห
ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันบุญใหญ่
นานไม่เจอกัน จำไม่ได้นานแล้ว โอ้โห
ทำบุญทอดกฐินประจำปีที่สำนักปฏิบัติธรรมกม.
ครับ เขาชมรมใหม่แล้ว
8 แห่งนี้
ชมรมวันจันทร์วันจันทร์
และเช่นเดียวกันครับ
ครับครับครับ
วันนี้เรามีพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนคนใจบุญใจกุศลเดินทางมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะท่านประธานในพิธีของเราคุณนนทรนันทิพัฒน์เศรษฐีพร้อมด้วยทีมงานวันนี้ได้นำทีมงานมาหลายท่านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หาจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับมาทำบุญทอดกฐินในปีนี้และเช่นเดียวกันครับวันนี้เรามีศิษยานุศิษย์จาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วัดพระธรรมกายบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย วันนี้กัลยาณมิตรนั้นนะครับนำโดยคุณปิยพรกุลเงอร์นะครับพร้อมด้วยทีมงานวันนี้มากันหลายท่านเลยทีเดียวอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับโดยเฉพาะวัดธรรมกายนะครับทอดกฐินทั่วประเทศไทยนั้นเป็นจำนวน 30,000 วัดเลยทีเดียว นะครับ 10,000 วัดนั้นบริจาค 100,000 บาทนะครับอีก 20,000 วัดบริจาควัดละ 50,000 บาทนะครับหลวงพ่อธรรมชโย วัดละหมื่นใช่ไหม อีก 20,000 วัดวัดละ 10,000 10,000 วัดแรกวัดละ 100,000 นะครับ วันนี้หลวงพ่อธรรมชโยทอดกฐินในปีนี้นะครับท่านได้ให้ศิษยานุศิษย์ของท่านทั้งประเทศไทยนะครับไปตามวัดต่างๆทอดกฐิน 30,000 วัด 10,000 วัดแรกนะครับ 100,000 20,000 วัดหลังวัดละ 10,000 อนุโมทนาบุญกับศิษยานุศิษย์ไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขณะนี้ท่าน พลเรือตรีหญิงอภัยวันสวยสมพี่ไก่นะครับในฐานะประธาน นะครับขณะนี้ท่านได้ พาทีมงานเดินทางมาร่วมทำบุญด้วยอนุโมทนาบุญกับพี่ไก่ด้วยนะครับท่านพลเรือตรีหญิงอำไพวันสวยสมมาทุกปีนะครับทุกคนทุกท่านครับนี้สำนักปฏิบัติธรรมกม.8ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านขณะนี้เวลา นะครับ 9:35 น.โดยประมาณร่วมด้วยช่วยกันนะครับจัดตั้งนะ อีกประมาณ15 นาที นะครับใครทำหลานหายยายวันสีดำทำหลานหายนะครับมารับหลานได้ที่อบต.สมหมายครับอยู่ตรงนี้ครับ ยายวันสีดำนะครับทำหลานหายพัดหลงกับหลาน นะครับ รับหลานได้ตรงนี้ครับ นะครับไปทุกวัดก็ตามหาเจ้าของนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ตกกุญแจรถตกเอกสารหายวันนี้หลานหายครับหลานหายนะครับอยู่ตรงนี้นะครับยายดำสีดำครับ
อยู่กับน้องไม้
ยายดำครับยายดำนะครับหลานอยู่ตรงนี้นะ